รับคำท้านะครับมาจากพี่ A Casey Biker
โอ้โห ทางตรงแบบนี้ขอก่อนเลยแล้วกัน คลาส150 ให้ quick shifter มาอย่างนี้ ผมว่าเขาก็ใจป้ำเหมือนกันนะ
R15M มาแต่งของแต่งร้านพี่ทำอะไรได้บ้าง
เอางี้ดีกว่างบ100,000
งบ 100,000 ก็ได้อะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wheel Addict ครับผมก็วันนี้นะทุกคนเราได้รับคำท้านะครับมาจากพี่ A Casey Biker กับคอนเทนต์นะครับ Yamaha Challenge นะทุกคน วันนี้คือแบบต้องบอกว่าพี่ A ขับ R15M ของเขานะครับไปทำคอนเทนต์มาให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วก่อนหน้านี้ แล้วเพื่อนๆก็มาดูช่องผมนะครับเพราะพี่ A ท้ามานะครับคลิปนี้นะครับผมมี R15M เหมือนกันนะครับ All New Yamaha R15M Y Connected ABS นะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับผมได้โอกาสมาถ่ายเป็นไปอย่างอื่นไปไม่ได้ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูของแต่งของ R15M นะครับว่ารถคันนี้สามารถแต่งอะไรได้บ้าง และมีของแต่งอะไรที่รองรับกับรถคันนี้บ้าง หรือในตระกูล Yamaha บ้างนะทุกคน เดี๋ยวก่อนเราจะไปดูของแต่งนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันก่อนว่ารถคันนี้ขับในเมืองเป็นไงบ้างนะทุกคน ก่อนหน้านี้ผมไปขับมาแล้วที่สนามแก่งกระจานนะ แบบว่าเป็นคอนเทนต์แบบว่าเอาไป test ที่แก่งกระจาน แต่วันนี้ผมจะเอามา test บนถนนให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า R15M คันนี้ตอบโจทย์เราขนาดไหน ไปดูกัน
เอาละครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่า หลังจากที่เราไป test ที่แก่งกระจานมาแล้วเรียบร้อยนะครับ วันนี้จะมา test แบบ feel ขับขี่บนถนนนะฮะ ว่า R15M ของเราคันนี้จะเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ทางตรงแบบนี้ขอก่อนเลยแล้วกัน เป็น quick shifter ด้วยนะ นี่ผมไม่ได้กำคลัตช์เลยนะครับ โอ้โห VVA ด้วยนะทุกคน แต่เวลาเรา down เกียร์นะครับ ต้องกำคลัตช์นะครับ เพราะว่า Quick Shifter เป็นแบบ up อย่างเดียวนะ แต่ถือว่าระดับ คลาส150 ให้ Quick Shifter มาอย่างนี้ ผมว่าเขาก็ใจป้ำเหมือนกันนะ เวลามุดนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยฮะกำลังรถที่กำลังแบบพอดีพอดี แล้วไม่ได้แบบเหมือนแรงเกินไปขับขี่ในเมืองได้สบายนะฮะค่อนข้างตอบโจทย์ โอเค ต้องบอกว่ากระจกทัศนวิสัยของเขาถือว่าแบบคือปรับได้แบบว่าเห็นข้างๆแบบปลอดภัยเลยนะ รถมีถึง6เกียร์นะครับสำหรับตัว150นะครับคลาส150มีถึง6เกียร์ โอ้โหต่อรอบกันได้แบบสบายๆนะครับ เพื่อนๆอาจว่าแบบอาจจะยังไม่รู้ว่าตอนนี้ผมจะพาไปดูของแต่งที่ไหนนะฮะก็ ต้องบอกว่าเป็นที่ที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับแบบว่าผมไปบ่อยแต่ยังไม่เคยทำคอนเทนต์ที่แบบพาชมของแต่งว่าร้านนี้เขาแต่งอะไรบ้างและรับแต่งรถรุ่นไหนบ้างนะครับรวมถึงเจ้า R15M Connected ABS คันนี้นะครับเขาก็รับแต่งเหมือนกันนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชี้พิกัดแล้วกันว่า เจ้า R15M คันนี้หรือ R15 นะฮะ สามารถใส่อะไรได้บ้างแล้วมีของแต่งอะไรที่รองรับเจ้ารถรุ่นนี้บ้างนะครับ ตอนนี้รถเหมือนจะเริ่มติดนะฮะก็เดี๋ยวไปดูกันตอนที่เราถึงร้านแต่งรถเลยดีกว่านะครับไปดูกัน
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ถึงแล้วเรียบร้อยนะครับที่ที่นี้นะฮะที่เราเคยมารีวิวกันบ่อยๆนะครับเป็นรถที่แบบสุดจัดประหลัดบอกเป็นพิกัดทางบ้านที่เพื่อนๆชี้มาให้ผมหลายรอบมากๆนะครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ PNC Superbike วงเวียนพระราม 5 ครับผมตอนนี้นะฮะถึงเวลาแล้วครับที่เราจะเอาเจ้า All New Yamaha R15M คันนี้นะครับ Connected ABS คันนี้นะครับมาถามแบบเจ้าของร้านนิดนึงว่าคันนี้แต่งอะไรได้บ้างและมีของแต่งอะไรที่รองรับบ้างนะทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าร้านนี้มีอะไรให้เราแต่งบ้างไปดูกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในร้านนะครับ PNC Superbike นะครับผมนี่ดูท่านเจ้าชายเขานั่งอยู่ตรงนี้ชายปลาย <laughs> สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผมเอ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wheel Addict นะครับผม
โอเคเอาใหม่ขอ retake อีกทีนึง retake ครับ action
เอ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wheel Addict ครับผม
โอเคอันนี้คือก็ออกกันบ่อยแล้วนะแบบว่าก็ชิลๆนะพี่วันนี้ผมมีคอนเทนต์แบบว่า R15M มาแต่งของแต่งร้านพี่ทำอะไรได้บ้าง
เอางี้กว่างบ100,000
งบ 100,000 ก็ได้อะ
ได้อะไรบ้าง
จัดไปได้อะไรบ้าง
จัดไป
กับ R15M Connected
ก็อย่างนี้เลยครับมาจัดเซตมาครับคืออย่างนี้ไหน
จัดเซ็ตเริ่มแรกนี่ต้องน็อตก่อนไหม
เอาไหนขอดูตังค์หน่อยครับอุ้ย
เดี๋ยวโอนให้ครับ
ตัดทิ้งด้วย <laughs>
อันนี้คือต้องเป็นน็อตก่อนนะพี่ขายน็อตใช่ป่ะโอเคนี่อันนี้น็อตอะไรครับเดี๋ยวซูมเข้ามาดูหน่อยฮะ
ก็ สามารถจัดน็อตได้ น็อตสแตนเลส
สแตนเลส
น็อตสแตนเลสมี3สี
3สีมีสีอะไรบ้าง
มีสีเงินสีทองสีน้ำเงิน
สแตนเลสนี่มันมีสแตนเลสกับไทเทเนียม
ใช่
และอันนี้คือหนักกว่า
หนักกว่าน้ำหนักเยอะกว่า
อ่าฮะ
แล้วคือถ้าน็อตไทเทเนียมจะมี7สี
โอ้มีให้เลือก7สีเลยเหรอ
ใช่น็อตไทเทเนียมมีให้เลือก7สี
ปกติเคยเห็นแค่สีดำแล้วก็สีนี้
ใช่
แต่อันนี้คือสีใหม่สีพิเศษ
ฟ้าชมพูเงินทองเขียว
เราสามารถ adapt ได้หมดเลย
ได้เลยสมมติว่า1จุดจานเบรกมี5ตัวเนี่ยอยากใส่น็อต5สีก็ได้
แล้วเบอร์พี่เบอร์เกียวอะไรเงี้ยพี่มีครบเหรอ
มี ครบเลย
คือเปลี่ยนได้ทั้งคันเลย
เปลี่ยนอะไรจบได้ทั้งคันเลย
อ๋อทุกสี
จบได้ทุกสีด้วย
อันนี้ไทเทเนียม
ใช่
อันนี้สแตนเลส
สแตนเลสมี3สี
ก็อยู่ที่ว่าเลือกใช่ไหมว่าแบบเอ้ยอยากได้ประมาณไหน
อยากได้ประมาณไหนถ้าอย่าง
ส่วนใหญ่คนก็จบไทเทเนียมก็ได้ดิถูกป่ะ
อ้าว R15 ก็ใส่นี่เลยสีฟ้าน้ำเงิน
เออนี่สีนี้สวยนะทุกคน
นี่สีฟ้าน้ำเงิน
นี่สีนี้ไม่เคยเห็นเหมือนกันเออ
ฮะ
สีมันเหมือนแบบปกติเห็นแต่สีนี้นะฮะ
นี่
แต่ถ้าสมมุติว่า
ถ้าทำก็ต้องอย่างนี้เลยนะ
นะ นี่ปกติเห็นแต่สีนี้นะฮะ
<laughs>
อันนี้ก็เป็นสีที่แบบเอ้ยเข้ากับรถเราดีนะ
นะ ใช่
แล้วถ้าเปลี่ยนทั้งคันเอาแบบว่าเอาที่เห็นนะไม่เอาแบบไม่เห็นนะ
อ่ะ R15 ทั้งคันน่าจะอยู่ประมาณ10,000 กว่าบาท
อันนี้คือไทเทเนียม
ไทเทเนียม10,000 กว่าบาท
โอเคเอามาชุดหนึ่ง
ครับจัดไป
โอเค ต่อไปจากน็อตเสร็จแล้วแล้วมีอะไรอีก
น็อตเดินมาตามเลยครับท่านผู้ชม
โอเค <laughs> ไปเป็นพิธีกรแทนไหมฮะ
สบายมากเลยนะครับ
โอเค
อันนี้นะครับก็จะมี
อันนี้อะไรฮะ
ระบบสายเบรก
อันนี้คือเป็นระบบแบบว่าพวกเบรกแล้ว
ใช่ระบบสายเบรก
เปลี่ยนอะไรได้บ้าง
ก็คือสามารถเปลี่ยนสายถักได้
สายถักคือข้างบนที่เป็นสีสี
ใช่
แล้วพี่ว่า R15M ผมแต่งสีอะไรดี
เขียวลอสซี่ไปเลย
จริงปะเนี่ย
ใช่เขียวลอสซี่
เออแต่ก็แบบตัดดีนะ
ถ้าใส่ถุงมือสีลอสซี่นี่สีเดียวกับสายถักเลย
แล้วนอกจากสายถักมันเปลี่ยนอะไรอีกหัวเหออะไรแบบ
เปลี่ยนกระปุกน้ำมันเบรก
กระปุกน้ำมันเบรกคืออยู่ตรงเบรกบน
ใช่เปลี่ยนกระปุกน้ำมันเบรกกระปุกปั๊มเนี่ยเลือกได้เลย
อ๋อคือกระปุกของเดิมของ
นะครับ
R15M มันเป็นสี่เหลี่ยมดิ
เป็นพลาสติก อ้าวเหรอ
<laughs> เป็นสี่เหลี่ยมดิ
อ๋อติดกับปั๊มเลย
ติดกับปั๊มถ้าเปลี่ยนอันนี้ก็เป็นกระปุกแต่ง
เป็นปลุกแต่งไปเลยใส่หัว fitting
หัว fitting คือยังไงฮะ
นี่หัว fitting ข้อต่อนี่อ่ะโอ้โหดีเลยทำตัวอย่างไว้ให้
โอ้โหร้านนี้คือมีของครบ
อย่างนั้นฝากถือไว้ก่อนเลย
ร้านนี้คือแบบว่าเรียกว่ามีของครบทุกอย่างให้เราได้ดูกันนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ จะใส่หัวดำแดงดำน้ำเงินดำล้วนหรือหัวสแตนเลส
อ๋อผมว่าอย่างนี้เข้ากว่าป่ะ
หัวสแตนเลสแล้วก็ได้มาเลือกว่าพวกอะแดปเตอร์ข้อต่อห่วงสีแดงดำน้ำเงิน
อันนี้ คือ adapt สีได้อีก
อะแดปอีกแล้วมา mix รวมกัน
อันนี้คืออะไรฮะก็มีแบบ
อันนี้วาล์วปลด Quick Release
เอ้ยผมถามหน่อย R15M ผมใส่ปลดไว้ได้ไหม
ใส่ได้ครับ
ใส่ได้เหมือนกัน
ใส่ได้เลย
อยู่ในงบ 100,000
อยู่ในงบเลย100,000
เมื่อกี้น็อต10,000 กว่าบาทแล้วประมาณ10,000 กว่าบาท
จัดไป
แล้วถ้าสมมุติว่าสายถักพร้อมหัวเนี่ยอีกเท่าไหร่
สายถักพร้อมหัวก็อีกประมาณ10,000 กว่าบาท
10,000 กว่าบาท30,000 ยังได้อีก 70,000 ผมว่าเหลือตังค์กลับบ้านด้วยนะวันนี้
30,000 กว่าละ ยังได้ 70,000 อ้าวใช่เลยครับนอนๆ
โอเคจบเรื่องสายถักกับพวกหัวเอิญ
อันนี้
นะครับ
แล้วก็ตอบ
ต่อมาเติมอะไรได้อีกพี่อย่างเดียว
เอาอย่างนั้นเปลี่ยนคันเร่งไปก่อนประกับคันเร่งใส่ของโดมิโน
อันนี้ประกอบคันเร่ง อ๋ออันนี้ของโดมิโนนะครับอ๋อก็คืออ๋อไม่ใช่ปลอกแฮนด์
เปลี่ยนประกับคันเร่ง ไม่ให้เปลี่ยนประกับเลย
มันช่วยยังไงครับชิ้นนี้มันช่วยยังไง
ก็คือจากปกติที่เราต้องบิดเยอะเนี่ยคราวนี้เราบิดน้อย
เหมือนทดรอบ
ก็คือทดรอบมันคือประกับทดรอบ
อ๋อเหมือนทดรอบให้เหมือนกับว่าบิดนิดเดียวแม่งมาเลยปกติคืออย่างนี้เลย
ใช่ ใช่ใช่
แต่นี่คือเราแค่นิดเดียวพอ
ใช่มาแบบโอ้นอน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 อย่างนี้เลย
ว่าคลิปนี้แม่งไม่ได้สาระเท่าไหร่
แล้วก็ ขยับมาเอ้ยมีไฟเลี้ยวแต่งโอ้โหเนี่ยมีไฟเลี้ยวแต่งของริโซมา
อันนี้ไฟเลี้ยวแต่งริโซมาก็สามารถใส่
ก็ใส่ได้
R15M ผมได้
ใส่ได้ไฟเลี้ยวแต่งก็ใส่ได้
อ๋อ Spoon ใส่ได้ไหม
เนี่ยจัดไป อ้าว Spoon ใส่ได้มา
Spoon ไม่ทำอะไรครับ
Spoon คือเอาไว้ยก stand แบบนี้แบบคันนี้
ไว้ยกสวิตช์
ไว้ยก
แป๊บนึง
กล้องสวัสดีครับอันนี้นี่ Spoon ก็ไว้ยกไว้ยกใส่ stand ใช่ Spoon ก็ใส่ได้
อ๋อไว้ยก stand อ่ะฮะ เฮ้ยแต่น็อตเขามีหลายสีจริงนะทุกคน
ให้ดูน็อตดีกว่า
นี่โอ้โหนี่สีนี้ต้องบอกว่าใช่เลยสำหรับ R15M นี่สีต้องสีนี้เท่านั้นนะครับ
ใช่
คือน็อตเนี่ยต้องมีทุกเบอร์อย่างน็อตอันนี้มันเบอร์ใส่อะไรครับ
อันนี้น่าจะเป็นพวก
ปั๊
ยึดปั๊มใช่ครับประมาณนั้น
มเนาะ อ่าฮะก็คือมาเลือกได้เลยคือต้องบอกว่า
ใช่
น็อตเนี่ยมีทุกเบอร์
ใช่
ทุกสี
ใช่ทุกหัว
สามารถแบบ adapt ได้
ทุกหัวด้วย
เขาเปลี่ยนส่วนใหญ่คือเปลี่ยนแบบภายนอกมีคนแบบเปลี่ยนทั้งคันแบบ
ว่ามัน มีสองวัตถุประสงค์คือน็อตไทเทเนียมเนี่ยมันน้ำหนักมันเบาเวลายิ่งเปลี่ยนน้ำหนักตัวรถก็ยิ่งเบาเบาเบา
หนึ่งตัวอาจจะไม่เห็นผล
บางตัวอาจจะยังไม่เห็นผลเห็นแต่เห็นเป็นหลักกรัมแต่พอหลายๆกรัมรวมกันมันคือหลักกิโลใช่
กิโล อ๋อพอหลักกิโลถามว่าลดไป1กิโล วิในการเข้าแบบ เข้าเส้นชัยอ่ะมีผล
มีผล น้ำหนักต่อแรงม้ามีผลขยับต่อมาเป็นปลอกมือมาเลือกสีปลอกมือเลย
อ่าฮะ ต่อมา โอ้โหมีปลอกมือให้เลือกสีด้วยนะครับ
นะครับน้องๆปลอกมือโดมิโน
โดมิโนโอ้โหพี่มีหลายแบบหลายรุ่นหลายสีมาก
ก็ ค่อนข้างที่จะ พอมี
นี่ สีที่ผมชอบเลยสีนี้เลยครับ
ชมพู yes
เพื่อนๆว่า R15M ของผมแต่งปลอกสีนี้ดีไหมฮะ
ใช่จัดไปเลย
ก็คือแบบว่ามีให้เลือกหลายสีมันเกี่ยวกันไหมแบบแต่ละรุ่นเรื่องแบบความหนึบความอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เกี่ยวครับเกี่ยวคือแต่ละรุ่นเนี่ยอย่างเช่นอันนี้เป็นแบบ street use อันนี้เป็นแบบสาย touring อันนี้เป็นแบบ racing line
เลสซิ่งมันต้องหนึบกว่าหรือว่าไง
racing มันก็เลยเหนียวเหนียวหนึบหนึบติดมือ
ติดมืออ่าฮะอ๋อ
ใช่ อันนี้ก็คือพวกระบบปลอกมือนะครับ
อ่าฮะก็คือเรียกว่านี่ยังไม่ถึงแสนเลย
พอละได้เงินทอนกลับบ้าน
โอเคก็คือเรียกว่าเราจัดงบตามงบประมาณได้
<laughs> ตามงบประมาณของลูกค้า
ก็คือสมมุติไม่ต้องถึงแสนหรอกเมื่อกี้ก็พูดเล่นนะครับก็คือแบบอาจจะแบบหลักหมื่นหลักพันซื้อน็อตอะไรเงี้ย
ครับ ใช่
สามารถจัดได้หมดนะครับก็ฝากร้านไว้นิดนึงพี่
ใช่ครับ ก็ถ้าได้ออก R15 มาเนาะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวรับใช้ได้ดูแลรถของเพื่อนๆทุกๆคนนะครับแล้วก็PNC
ครับ
Superbike อยู่วงเวียนพระราม 5 นะครับก็นึก
นอกจาก R15M พี่ทำ Yamaha รุ่นไหนอีก
ยามาฮ่าก็ทางถนัดเลยก็คือ R1 R6 R1 R6 R7 เนี่ยคือของทางร้านเนี่ย ในค่ายเรือธงของ Yamaha เนี่ยเราสต็อกของรอไว้เลย ไม่ว่าจะต้องการ body part accessory ระบบ safety ของตัวรถมีครบ
ครับ
ในของสาย Yamaha
ผมมีคำถามที่จะมาถามพี่นิดนึง
ครับ ครับผม
พี่ว่า R1 เนี่ยมัน 1,000 ซีซี
ครับผม อ่า
R6 เนี่ยมัน 600 ซีซี
ครับ
R7 มัน
700 cc
700 และ R3 เนี่ย
300
300 แล้ว R15 ทำไมมันไม่เป็น 1,500 วะ
นั่นน่ะสินะครับ ฝากถึงโอ้ไม่ฝากดีกว่านะครับ
<laughs> โอเค ก็เป็นตามนี้ยังไง
<laughs>
ฝาก PNC Superbike ไว้ด้วยนะครับวันนี้เอาแบบขำๆฮาๆมาพามาดูของแต่งที่แบบว่าผมมารีวิวอย่างเดียวแล้วไม่เคยได้แบบพาชมของแต่ง
ได้ครับ ใช่ ครับ ครับ
ว่าร้านเนี้ยมีอะไรบ้างมีของสต็อกให้เลยมีของให้เห็นทุกอย่าง
ครับ
เอามาเทียบกับรถเราได้เลยนะครับ
ใช่ ใช่
น็อตเอาไปเทียบตามจุดได้เลยว่าชอบแบบไหนสีแบบไหนสามารถมาที่
ได้
PNC Superbike ได้เลยทุกคน
ได้เลยครับ
ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ปายมากครับพี่สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับเพื่อนๆก็จบไปแล้วนะครับ กับการดูของแต่งของเจ้า All New Yamaha R15M Connected ABS คันนี้นะครับ ก็ผมต้องบอกว่าของแต่งโดยรวมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Nothing นะฮะหรือว่าจะเป็นพวกกระจกแต่งนะครับ ของทุกอย่างสามารถใส่กับรถเจ้า R15 ได้นะครับ ก็น็อตไทเทเนียมก็ใส่แล้วรู้สึกว่าไล่เบาให้รถได้เบาขึ้นนะครับ แต่ผมขอสรุปโดยรวมก่อนว่าก่อนหน้านี้ที่ผมไป test ที่แก่งกระจานมานะครับ อันนั้นจะเป็นอีก feel หนึ่ง test สมรรถนะแบบสุดนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูว่ารถคันนี้อยู่ในสนามสามารถรีดกำลังออกมาได้มากแค่ไหนนะครับ แต่วันนี้ฮะที่เราได้ลองกับเจ้า R15M Connected ABS คันนี้นะครับ มาลองบนถนนจริง ๆ นะครับ ผมต้องบอกว่ารถคันนี้สามารถใช้เป็น daily use ได้เลยนะฮะ ไม่ว่าจะอยู่แบบมุดในที่รถติด หรือว่ากำลังแรงม้าบิดรอบสูงสุดนะครับ หรือว่าความเร็วสูงสุด top speed ของเขานะครับ ก็สามารถแซงรถที่อยู่บนถนนได้อย่างง่ายดายเหมือนกันนะ ก็ต้องบอกว่าคันนี้นะครับเป็นตัวท็อปของ R15 นะตอนนี้คือมี 2 รุ่นนะครับ เป็นตัว R15 ธรรมดาที่เป็น Connected ธรรมดานะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวที่ R15M ถอดสีถอดแบบมาจากรุ่นพี่ R1 เลยนะครับ มี ABS ด้วยนะครับ ก็ยังไงคลิปนี้ Yamaha Challenge นะครับ ผมได้รับคำท้ามาต่อมาจากพี่ A Crazy Biker นะ วันนี้ก็ขอท้าต่อแล้วกัน ผมขอท้าแพร R1 นะครับ ต่อนะครับ ว่าเอา R15 ของแพร R1 ไปทำคอนเทนต์ ลองดูว่าคุณแพร R1 เขาจะเอารถ R15M คันนี้ไปทำคอนเทนต์อะไร รอติดตามที่ช่องคุณแพร R1 ได้เลย ยังไงคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมช่องของเรานะครับ Wheel Addict นะครับ แล้วฝากติดตามร้าน PNC Superbike ไว้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย